สวัสดีครับ เอกโคราชรถบ้านมือสองนะครับ หรืออาณาจักรรถบ้านนะครับ วันนี้วันนี้มารีวิว ดูรถภายในสองนาทีนะครับ ตัวนี้เป็น HONDA JAZZ ตัว V ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคาที่ตั้งขายในวันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดโคราช หรือต่างจังหวัดสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้ มีบริการเซ็นต่างจังหวัดนะครับ ออกเซ็นทุกวัน แล้วก็ถ้าเป็นอายุงานสี่เดือนนี้เป็นพนักงานรายเดือนเรารับหมดนะครับ ถ้าเป็นรายวันเอาหกเดือน อ่ะ เราไปดูกัน ตัวนี้ผ่อนหกพัน
การสีม่วงนะคะเติมน้ำมันเติมไทยพรีเมียมลิตรละสามบาท
หกพันห้าร้อยแปดสิบสี่งวดหรือเจ็ดปีนะครับตัวนี้เป็น HONDA Jazz จี
ไม่มีขั้นต่ำนะ คะทั้งบางจากไทยพรีเมียม
เคนะครับตัว V นะครับ
เก้าสิบเจ็ด และบางจากไทยพรีเมียมดีเซล เท่านั้นนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบมิถุนายนค่ะและสถานีบริการน้ำมันบางจากทั่วประเทศที่ร่วมรายการ
อ่ะ สวยๆแบบนี้นะครับเบาะหนังภายในเบาะหนังนะครับ หลังคาสวยสะอาด ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ ใช้เงินออกรถศูนย์บาท มีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศโดยรถสไลด์
เครื่องยนต์
แล้วก็มีบริการทำสัญญาทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้ล้อใหม่ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ซื้อสดลดได้ไหมลดได้นะครับ มีบริการส่งฟรีเหมือนเดิม เปลี่ยนถ่ายของเหลว รับประกันหลังการขายด้วย แป๊บๆก็สองนาทีละ <coughs> มาทิ้งท้ายกันอีกทีนะครับสำหรับลูกค้าที่ทำการซื้อขายนะครับ ทางเราจะจัดส่ง ทางเราจะเปลี่ยนป้ายทะเบียนตัวเนี้ย ให้เป็นนครราชสีมาทุกคันนะครับ เราก็มีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศโดยรถสไลด์ ย้ำอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็น Jazz จี เค ปี สองพันสิบสี่ ตัว V นะครับ ราคาที่ตั้งขายในวันนี้ <coughs> สามสามเก้า เอกโคราชรถบ้านมือสอง สวัสดีครับ